ติ้วคือกัน สบายดีพี่น้อง ปองปลายเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสบอนเด้อสบายดียามแรงๆพี่น้องเอ้ยเนาะเก็บภาพบรรยากาศจะมาเก็บผักติ้วมันอันเดียวกันบูนี่เก็บผักติ้วมาใส่แกงแกงเห็ดก่อนพี่น้องเอ้ยฮะสวัสดีเป็นแกงเห็ดอีหยังไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะยังบ่เฉลยไปเบิ่งก่อนว่าจะเป็นแกงเห็ดหยังแกงเห็ดปลวกบ่หรือว่าเห็ดพี่จังดูผักติ้วธรรมชาติพี่น้อง <coughs> เนาะผักติ้วธรรมชาติคือตามธรรมชาติเดี๋ยวบ่ได้ปลูกมันเนาะมีได้ปลูกมันนะจ๊ะคือตามธรรมชาติจ้าพอแล้วสำนี้ก็ดีเหลือเฟือเฟือเหลือเหลือเฟือไปเบิ่งนำกันว่าซองไม่รู้กำลังเห็ดเพียงอยู่อยู่สวนผู้งามนี่เก็บผักอีตูน้ำพี่น้องเอ้ยมันนั่งจากกีฬาเนี่ยผักอีตูนี่เขาว่าที่ผักอีตูกีฬาเนี่ยมันเป็นน้ำมืออะไรมือมาเด็ดและมือมันห่อนนี่นะเพิ่นว่าคำโบราณเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นพาเว้ามือห่อนได้มึงมาจับมาเด็ดผักนั่นผักนี่นี่นะเพิ่นสิว่าเนาะมันตายมันกูดลงเห็นยังไรละวัน
ปีกไก่สวัสดีป่าลุงสวัสดียามแรงๆ
ปิ้งไก่มาแต่ใส่
ไก่ซื้อ
เอาบ่แม่นไก่เจ้าของติเออสิกินปิ้งไก่นี้หึสาวไล่ได้สาเหตุอีหยังอยู่
สวัสดีพี่น้องวัสกุทุกคนกำลังล่างเห็ดพี่น้องเอ้ยเห็ดละโงก
อื
เห็ดละโงกขาว
มแกงเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย
แกงเห็ดละโงกกินได้มาเนี่ยครั้งแรก
เฉลยเฉลย
ครั้งแรกของปี
เฉลยแกงเห็ดละโงก
มันไปกินจะเถื่อ
ยังดอกตุมๆอยู่บ่
อืมว่าสิไปหาอยู่เขาเจ้าอ่ะเขาเจ้าไปหาเขาจะได้ขายเลย
อืม
เอาก็ว่าสิลองอยู่คันสิทันเขา
นี่แหละพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดละโงกสิได้กินแกงเห็ดละโงกกับบาทนี่แหละเนาะสมใจอยาก
กดแล้วพี่น้อง
น้ำโครดแล้วน้ำเดือดแล้วได้เวลาปรุงเครื่องแล้ว
ก็เรือ ไอ้มีเสียดายมีน้ำยานางพี่น้อง
ให้มันเคี้ยวมันข้นบ่
เขียวที่เขาแกงเขาใส่น้ำยานางแล้วแต่ดอก
เพิ่มความแซ่บความนัวมันลงไปพี่น้องเอ้ย
แต่เราเข้ามามักใส่ มันบ่มีมันยานางเอามาไว้กะเอาให้เขาเจ้าเว้ย
แป้งนัว อืม
แกง
เจ้าของก็บ่ต้องกิน
เออแล้วกองมันกิน
ก็แค่นั้นละ อืมใส่น้ำปลาร้าลงไป
ใส่จังหน่อยใส่ลายได้ใส่ลายแล้วมันแหงแกงเห็ด
มันแยด
อืมแหงปลาแดก
เคยได้ยินบ่พี่น้องมันแยด สิว่ามันแยะปลาแดกกับบ่แม่นได้มันแยดว่าซั่น
มันแหง
ภาษาสาวไร่พี่น้องเอ้ยมันแยด
อ้าวภาษาเราจะเอ่ยอีหยัง
มันแยะ
<laughs> มันแยะแยะคือแยะขี้ดินแยะขี้นั่น
อ้าวก็แยะปลาแดก
โว้
มันแยดนะ
มันแยะ
มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานได้ทานผู้ชม มันแยดปลาแดก
นี่
คำศัพท์คำศัพท์ใส่ประจำวัน ชีวิตประจำบ้านนอกบ้านนา บ่หลายใส่ผักติ้วลงไป
ตีบเฮาก็บ่อึด
อืม
กับสิใส่ อยากใส่สำได้ จองมายังนอกบ้าน
ช่วงเบิ่งพักนี่ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าเบิ่งบัดกรีนไปเลยพี่น้องเด้อแซ่บๆโลด แกงเห็ด
ระโงก
ละโงกครั้งแรกของปีเห็ดธรรมชาติเด้พี่น้องเอ้ย เนาะ
มาแล้ว
เอ้ย
ติดเขา
นี่มาแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็ดจะคือแท้
แล้วเรียบร้อย พี่น้องเอ๋ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ตอนเห็ดละโงกล้วนๆเลยขาเป็นขาดอกเป็นดอกเนาะ มีแจ่วหมักพริกอีกปิ้งไก่น้องรัดดาวันอันน่ะ
เอาลงมือ ต้องรอรีรอ
ได้บวก
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกัน ข้าวแรงเนาะ แกงเห็ดละโงกได้บ่นี่
หาน้ำกันเด้อป้าลุง
อาหารแซ่บบ้านเฮา
เอาไปบ้างโพโลทีมเขาน่ะตั้ง แม่ไล่สิเขาทางน่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม ฮอดปะติงโทประจักนี่
ไม่มันก็ฮ้อนฮะเลย อากาศก็ฮ้อนนี่กูจะเป็นเขากันค่ะ
เข้ากระหอนน่ะ
จักมือได้โพธิตกพี่น้องเอ้ยจะบัดแห้งแล้งแท้ มันลวกปาก <laughs> ตอนใหญ่ยังกินแล้วลวกปากห่อนก็ห่อน
<laughs> เจ้าหนา หมักตัวใหญ่
เออ
ก็บอกแล้วมันลวกปากมันห่อน
น้อง สุดยอดเลย
ต้น
ลืดลัดลืดลัดอยู่ในปากนี่แต่ฮอด เนาะ
จริงก็จะกินแบบเป็นไข่อะไรนะบ่มีอะไรมันจูม เป็นไข่คือสีแสบ
ลงมุนบ่
อืมไข่คือก็เป็นไข่เป็นไข่เป็นไข่
นี่ก็แซ่บนะ
อันนี้ก็หากระจูมเนาะ
เออ กำลังบานกำลังเป็นปุ๊
จูมปลุกปลุยกำลังผลกันเลย โอ้ย สุมือนะฮะกินยังกันยาก ก็เจ้าหาขายพี่น้องเอ้ยว่าเลยเนาะ ไผก็หาใส่ครอบครัวไผครอบครัวมัน เหยือง ไปกินก่อนจะมาว่าเรากินเบิดให้คำใหญ่สัก
โย่ มาเด้อ
ดอกปลา
ของดีมีหน่อยนะนางว่าวอยู่หันแล้ว
โอ้ยเย็นเลย
มาพื้นแต่ยังน้อยเขาไม่ได้หมักเลย แต่เมื่อวานดาวันนี่เขาบ่มักกิน มันข้าวเห็ดละโงกนะว่าพี่น้องเอ้ยแต่เขายังน้อยนะ
โอ้ย
กินแหละ คือมันหลุดหลัดหลุดหลัดหลุดหลัดอยู่ในปากนี่แหละ แม่แกงสู่กินครับบอกกินเลยล่ะ
จะมากินหมูยาเจ้า
จำกินแต่น้ำมัน
เจะกินเห็ดเป็ดเสียเห็ดปวกเห็ดหยังก็
ตอนมันกับบอกกิน กินแต่เห็ดปวก เดี๋ยวนี้นะตอกเรียบ กินเป็นหรอ ถ้ามันร้ายนี่หนึ่งคนนี่นะ เคยกินอยู่หนึ่งเห็ดละโงก
บ่
หึ
อืม
มันบลายเลยบอกเคยจะกินหนึ่งมั้ง
อืม อีกแกยังหายากมันบอกเป็นหนึ่ง
ผมออกไปใช่ไหม
อืมตอนนั้นเรานอนอยู่ค่ะ มันหย่างไปทางเมืองกวาง
นอน อยู่คนเดียวหนูอยู่ เพื่อนอยากมาตัวเดียว
มันไปใช้เบิด
เวลาพี่เหลือคนเนาะ แหละเป็นเบิดเป็นตัว เป็นมือตัวเดียวเขาหรอ มาแบบไหน
มีแต่มาตัวเดียวจ้ะเว้ย เพื่อนน่ะก็มาตัวเดียวเพื่อนนี่ก็มาตัวเดียว พออยู่
คือบ่เห็นมาคอยมันเห่าแล้วเนาะ
ว้าวนะ
หาตัวนี้บ่เห่า
อืม
อืม
ไม่ค่อยเห่า
มาเห่าไปออกเบิด
มันบอกครบหมู่ไหม ไปครบทีมก่อน
ดื้อเบิด
อืม
มาเหรอ เรื่องร้านมันก็ดื้อ
ประจำมาว่า วืดมาหน่อยหน่อย อ่านชิ้นครับ เป็นอย่างเรียกมืดมาหน่อยหมอ
เออมากูกินไก่ไหมคะ เปิดไฟเขาไม่หมด
หืม
อืม เปิดไฟไม่หมด
อะไรเบอร์
เห็นพาเขา
เปิดไฟแมงไหม้มากมั้ง ได้ยัง
เปิดไฟพี่น้องเอ้ย
น้ำเย็น
มันมืด
น้ำเย็น
เย็น
ไม่ได้กินอยู่บ่น้องใส่ตลอด
ว่า งานดูเนาะ
อืมอ่ะ
ใครบอกให้ลูก
มันมืดเนี่ยเห็นพาเขา
อยู่กันครบที่เหมือนนี่พ่อแม่ลูก พ่อลูกแม่ แต่ก่อนก็บ่เคยกินในแกงเห็ดละโงกใส่ ยองใส่น้ำยานาง
เคยกินระบาดจากอื่นเนี่ยนาง
หืมบ่เคยใส่
เราเคยกินแต่แบบแบบ
อืม
ยานางมันก่อนมีบ่ใส่แล้ว มาแกงของแม่ยังใส่ยานางแห้ง บ่ใส่อะ บางของแกงน่ะใส่เบิดเห็ดปวกเห็ดละโงก
อ่าอืม อ๋อเห็ดพวกเห็ดละโงกแล้วเนี่ย
หืม เอาผืนแกงใส่เบิด ใส่มันแซ่บมันเขียว
อืม ขับรถมาทาง
ดาวพันนะ
เปิดยัง เปิดยัง
จับ เขาสิเหยียบหัวมัน
เออ
สามคัน
ไปเลยเลย
อืม
เด็กเว้น บ่เว้นก็เลยล็อกเว้นหนทางไง ทำลาพระจากพี่น้อง แซ่บหลาย ขอบคุณขอบคุณที่เบิ่งชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ แล้วพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
แล้วสบายดี
สบายดีสวัสดี